ใครมาทีหลังไม่ได้เลย หมดหรือยังในสนามของเก่งแห้งๆหน่อยเลยบอกลูกว่ามันหมดแห้งได้ยังไงล่ะ มันกินข้าวตอนครับอย่าง เก่งให้มัน เก่งให้มัน ดูดันเลยก่ะ ปุ๊บ นี่กินข้าวตอนแล้วมันยังเหงารับกันยังไงน่ะ ทีเลี้ยงมาดูนี่ คนหมักลูกมันอย่างมันอย่างนั้น อ๋อ มันจะเปลี่ยนคนอยู่อ่ะ มันเปลี่ยน ไม่เป็นไรนะครับ เราอดทนกันนะครับ อยู่กันได้ทั้งวัน วันนี้เราแข่งกันวันค่ำ กรรมการก็สู้วันค่ำเหมือนกัน
9 แชมป์
เจ้านะครับเบอร์ใหม่เชียงรายนะครับ
3 ทีว่านดูนะครับ
7 ของฟ้าถิ่นนะครับ
เบอร์ 14 นะครับ ตีเล็กนะครับ
101 ตั้มเมืองพานนะครับ
การแข่งขันจะแข่งขันทั้งหมด 4 รอบสนามนะครับ
อันนี้เชียงรายทั้งหมดนะครับ
4 รอบสนาม
รู้จักชื่อ ลืมชื่อไปไม่มีชื่อนะครับเชียงรายหมดเลยครับ เอาเลยเลยนะครับตามสบาย เอาลืมขึ้นนะครับเอาละครับ พร้อมต่อยนะครับ 1 2 3 4 5 ใครจะขึ้นเอาเลยลุกขึ้นขึ้นเลยนะครับ น้องใต้แข่งกับเชียงรายเหมือนกันครับเอาละ คุณตลบอบอวน